กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing War กันนะครับ ของค่าย Spadegaming นะกับทุน หนึ่งพัน point นะครับ วันนี้เรามาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับ เราอยู่กันที่ด้านซ้ายล่าง เดี๋ยวก่อนอื่นเราปรับ bet กันก่อนนะครับ เอาสักห้า point ไม่เอาเอาสิบ point ไปเลยละกันนะครับผม
โอ้ไม่นะเจ้าคู่ควร
เราปรับมาที่สิบ point นะครับ ได้ Thunder Hammer มา น่าจะคุ้มอยู่นะ ขอให้คุ้มนะครับ โอ้โหสามร้อย point น้อยจัด น้อยจริงๆนะเนี่ย ไปต่อครับผมอย่างอื่นอาจจะดีก็ได้นะ ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ใกล้จะหมดกันแล้วด้วยนะ ยังไม่มีอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ ได้ Thunder Hammer มาอันแรกก็ไม่คุ้มนะ จริง
หยุดนะ โอ้ย
โอ้โหสองร้อยปักเป้านะครับ กลับมาให้เล่นอยู่นะ ยังมีทุนอยู่ได้ Thunder Hammer มารอบนี้แก้ตัวขอสวยๆหน่อยนะ
เจ้าคู่ควร
ทุบไปครับผม
สายฟ้าจงลงมา
นี่ดอกนี้ โอ้โหหกร้อยเออ นี่ค่อยคุ้มมาหน่อยหนึ่งนะ เออค่อนข้างใช้ได้อยู่หกร้อย point อ่าแล้วใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านคนฮะของผมนะครับ
เจ้าคู่ควร
ก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ และอันนี้ก็อันที่สามนะครับผม
สายฟ้าจงลงมา
โหน้อยอีกแล้ว แย่จัดเลยน้อยจัง อ่ะได้ดราก้อนวิวมานะครับ รอดูนะ ยี่สิบเจ็ดร้อย point ครับ ได้อยู่ ไปครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้เราก็แบบยังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เอาจริงๆเล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่ขึ้นเลยนะ ได้ Firestorm มานะครับ หกสิบนัด โอ้แปดสิบดูดีได้มาตัวเดียวเอง โอ้โห งามมึง นะหกร้อยสี่สิบ point ครับ bet ละยี่สิบวัดไปเลยนะ วัดขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วนี่ไง เรียบร้อยครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่เอาอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรขึ้นมาให้เราดูเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ ก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดี
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
ครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ